มีใครสงสัยไหมคะว่าป้ายสองป้ายนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวหนูจะมาแนะนำให้ฟังค่ะ ตัวป้ายด้านขวาของหนูฝั่งนี้จะเป็นป้าย Full Color นะคะ ส่วนป้ายด้านซ้ายฝั่งนี้จะเป็น Single Color ค่ะ ทางร้านจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สีนะคะ มีสีขาว สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อป้ายสีแดงไปก็จะได้เป็นสีแดงนะคะ ถ้าสั่งซื้อป้ายสีขาวไปก็จะได้เป็นสีขาวค่ะ แต่ด้านขวาหนูฝั่งนี้จะได้ถึงทั้งหมด 7 สีเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ ป้ายไฟของทางร้านนะคะ แค่เสียบปลั๊กสามารถใช้งานได้เลยค่ะ ควบคุมผ่านระบบมือถือนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi สามารถยิงข้อมูลใส่ป้ายได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตัวแอปของป้ายนะคะ จะมีชื่อว่า RHX Pass ค่ะ จะเป็นรูปใบไม้ตัวนี้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากระบบ iOS และ Android ได้หมดเลยนะคะ รองรับได้ทุกภาษาเลยค่ะ ตัวแอปก็มีลูกเล่นฟังก์ชันให้เลือกเล่นเยอะมากนะคะ สามารถปรับแสงสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัว Full Color ตัว 7 สีนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันและสีให้เลือกเล่นหลากหลายกว่า Single Color ค่ะ ตัว Single Color ถ้าลูกค้าสั่งซื้อสีใดไปก็จะเป็นสีนั้นเลยนะคะ